เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันลดได้มันดูดได้ดีขนาดไหนนะครับดูนะ เต็มหลอดเห็นไหมครับ และติดทุกดอกนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันติดทุกดอกเลยนะ ไม่ว่าเราเลือดเราจะแบบลดขนาดไหนอะทีเดียวคือติดทุกดอกนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง Popchanael นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Gravity นะครับหรือว่า Ragnarok Cross สาม ของเรานั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะแนะนำเป็นไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับผมที่เหมาะสำหรับกิโยตินมากๆเลยนะครับสำหรับสาย Cross Impact นะในการฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นแลบห้าหรือว่าการเคลียร์มอนใน dungeon โหดๆอย่าง Ogatem Challenge Mode ในเลเวลที่สูงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มีคุณสมบัติในการดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอกาสติดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้นะครับแล้วใน patch ตอนนี้คือ Cross Im มันแรงมากๆแล้วนะครับผม damage เนี่ยบางคนอาจจะไปเป็นร้อยล้านแล้วนะครับเออหรือใคร damage อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านเนี่ยคุณก็จะดูด เอช พี เนี่ยกลับเข้ามาถึง หนึ่งแสน เลยสำหรับคนที่ทำได้ สิบ ล้านนะครับผมเพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้านเนี่ยมันก็คือ หนึ่งแสน หนึ่งแสน นั่นคือดูดทีเดียวเต็มหลอดนะครับผมโดยปกติเนี่ย Ogatem Challenge Mode Level แปดครับมันมอนมันจะตีแรงมากมันจะตี สามสี่ หมื่นเลยนะครับแล้วยิ่งเราเป็นสาย Cross Impact เนี่ยเราต้องเอาตัวเข้าไปถูแน่นอนนะครับมันต้องรับ damage เต็มๆแต่ไอเทมชิ้นนี้จะช่วยได้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการลงให้ดูแล้วกันนะครับแล้ววิธีการใช้งานนะครับผมว่าอ่าเราเอาไปลงใน Ogatem Challenge Mode เนี่ย Level แปดเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม
Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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 
อ่าโอเคครับเราก็เข้ามาในดัน Ogatem Challenge Mode Level แปดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ Level แปดเลยนะครับแล้วก็จะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะช่วยซับ damage ได้ค่อนข้างดีนะก็คือตัวอ่า Engine Wing นะครับเหตุผลที่ผมเลือกใช้ Engine Wing เนี่ยเพราะว่ามันสามารถ off critical ได้ค่อนข้างเยอะนะครับได้ crit rate ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือว่า ยี่สิบ หน่วย แล้วอีกเม็ดนึงเนี่ยผมใส่เป็นตัว All Bolt นะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยลด damage นะทุกขนาดนะครับได้อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บวกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ในนี้ผมจะใส่เป็นตัว Deviling นะครับ ปกติเนี่ยถ้า ผมใช้เป็นตัวมีดไดย่าเนี่ยผมจะโดนปลาหอกอยู่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น นะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใช้ตัวนี้นะครับจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับจะสบายขึ้นหรือเปล่า แล้วก็บวกกับตัวดาบโซล่าด้วยนะครับ อันนี้คือดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการดูดเลือดคืนกลับมาเนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับ แต่ตัวผมเนี่ย damage มันเกิน สิบ ล้านอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะดูดมาทีเดียวเต็มหลอดอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะ work แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกไปที่เลเวลแปดเลยนะครับ เพราะตัวผมลงเลเวลแปดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะ buff ยานะครับ คอร์สอิมมันก็มีข้อเสียนี่แหละ ที่เราต้องเข้าไปแบบ damage ตรงๆนะครับ โอ้ลดไปได้เยอะนะ จากประมาณ สามหมื่น เหลือแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ ใส่ Deviling กับอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันลดได้ มันดูดได้ดีขนาดไหนนะครับ ดูนะ เต็มหลอดเห็นไหมครับ และติดทุกดอกนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันติดทุกดอกเลยนะ ไม่ว่าเราเลือดเราจะแบบลดขนาดไหนอะทีเดียวคือติดทุกดอกนะ damage ยี่สิบหกล้านนี่คือดูดกลับมา สองแสนหก นะ เลือดผมแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น เนี่ย อ่า อย่างนี้ไม่น่าจะตายนะครับ คอร์สรัวได้เลยนะครับ ไม่มีเปลืองแน่นอนเลือดนะ ไม่ต้องใช้เด้งนะครับ โคตรชิลครับผม และราคาไม่แพงด้วยนะ สำหรับตัวดาบนี้นะ ประมาณ ห้า เอ็ม นะ ที่ผมดูเมื่อเช้านะ ราคาอยู่ประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ ที่ผมดูในตลาดล่าสุดนะ แต่ว่าอันนี้ผมได้มาบวกสิบนะครับ บวกสิบผมได้มาอยู่ประมาณ หก เอ็ม นะครับ แล้วก็ผมก็เอาไปออฟเป็นออฟชาร์ปนะครับ เพราะว่าจะมาใช้กับคอร์สอิมโดยเฉพาะนะ จะทำ crit rate ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ นะ เลือดไม่มีลดเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ลดมาก็คอร์สทีเดียวนะครับ เต็มหลอด นี่สบายเลยครับผม วิวปักปักปักอย่างเดียวครับ ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นนะ คอร์สทีเดียวมันเต็มหลอดอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็จะปั๊มแค่ เอช พี เท่านั้นนะครับ เอช พี นี่หมดกังวลเลยนะ ไม่ต้องปั๊มเลยนะ ปกตินี่จะเสีย ปั๊มเลือดนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ เซตนี้นี่บอกเลยว่าก๊อตเลยนะ ช่วยได้เยอะนะครับ เรื่องเลือดนี่คือประหยัดไปได้เลยนะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นอมตะนะครับ เออ เราเอาเล่นเอาไปสาย เราเล่นสายคอร์สแล้วไปฟาร์มเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเรื่อง เอช พี นี่คืออมตะเลย ถ้าเราไม่โดนมูฟเดียวแล้วแตกนะ คือมันคอร์สทีเดียวแล้วคือ เอช พี เราเต็มหลอดเลยอะ อันนี้ก็ไปปรับใช้ในแลบได้นะครับเออปรับใช้ในแลบได้เหมือนกัน อ่ะเคลียร์แบบไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับผม อ่ะเป็นไงนะครับทีเด็ดบอกเลยของโคตรดีนะครับไปหาใช้กันนะ Sorlar Sword นะครับดูดเลือดนะแบบติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับในอัตราการดูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ damage ของอาชีพนี้มันแรงมากๆนะเกินสิบล้านนี่คือ คุณคอทีเดียวมันก็เต็มหลอดตลอดอยู่แล้วอะนะครับเออ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองบอสตอน improve หน่อยแล้วกันนะครับเซตก็จะใช้เซตนี้เลยอันนี้เซตล่าเป็นเซตที่ใช้เคลียร์มอนนะครับก็จะใช้ตัวดาบเนี่ยดูดเลือดนะแล้วก็ ใช้ mark ตัวนี้นะครับเป็น all b o แล้วก็ deviling นะไว้กัน damage นะครับส่วนสาย damage ก็คือผมจะใช้เซตบนเลยอันนี้คือ damage จ๋าๆเลยนะครับเออใส่แคทเธอรีนนะครับอันนี้ ก็เป็นเซตเดิมนะสำหรับ เซต Shadow นะครับ ก็ต้องวัดเอานะว่าเราจะโดนก่อนหรือบอสจะตายก่อนนะครับ เพราะว่า เซตนี้คือ เราโดนทีเดียวก็ต้องบอกว่าไปเหมือนกัน ต้องเน้นจบไวนะครับ นี่ก็จบไวนะครับผมเน้นจบไวนะทีละหกร้อยล้านนะครับ สำหรับ โอ จี เอช ก็จบไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองอีกที่หนึ่งด้วยนะครับก็คือแลบห้านะครับเดี๋ยวไปดูว่า เราจะชิลแค่ไหนนะสำหรับเซตนี้นะครับผม เดี๋ยวขอหาหินก่อน หินนะครับได้หินมาละ ขอ อี พี พี ก่อนนะ ล้านหมดนะครับ ไม่มีรถนะครับ ได้เลย เยี่ยมหมด สับเละหมดครับผม โฮลงโฮลี่มาเหอะกูสับหมดอะ ผมไม่รู้ผมใช้ท่าอะไรอยู่ ขนาดโดนเอิร์ธยังไม่ตายครับ โดนเอิร์ธยัง ดูดทันนะ ดูดไม่ทันนี้น่าจะมีอยู่ทีเดียวนะโอ้โหนี่ก็ไม่ตายนะ ต่อยยังไม่ตายครับเซตนี้ สุดจริง โอ้สบายเลย แม่งอมตะเลย เอส พี โดนเอิร์ธยังไม่ร่วงครับเซตนี้ ใช่ว่าสบายจัดๆนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ทุกดันเลยนะครับเพราะว่า ยังไงเราก็ไม่ตายอยู่แล้วอ้าวเตะทูครับการ์ดตกด้วย ตกตัวอื่นเหรอ โดนจูก็ไม่เป็นไรครับผม ตัวอะไรอ่ะเอวนะครับ โทษทีอ่ะพี่มันอมตะอะน้อง ได้หมดอะ เยี่ยงหมดอะครับ มีอะไรฆ่าเราได้ปะวะเนี่ย น่าจะอินิชั่นเบรกน่าจะตายอยู่นะไม่ก็โซเดสนะ แต่โซเดสไม่น่าตายนะเพราะว่าเราใส่เป็น เอ่อเดวิลลิ่งนะ ที่เด็ดนะครับดาบ Sorlar Sword อาจจะไม่แรงนะครับแต่ว่าคุณสมบัติในการดูดเลือดคือมันทำงานตลอดนะครับคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในการที่จะดูดเลือดกลับมานะครับแต่ว่ามันจะดูดในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับเออถ้า set damage เราเนี่ยมันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าอ่าถ้า damage เราเกินสิบล้านอ่ะ คือมันเคาะทีเดียวเลือดเราเต็มหลอดอยู่แล้วครับแล้วก็ทำของอึดเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับโอ้ถือว่าใช้ได้นะก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูได้นะครับ option ก็แนะนำเป็น Sharp แล้วกันสำหรับอ่าสาย cri นะครับหรือว่าสาย Cross Im นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ลองเอาไป adapt ใช้กับตัวละครเราดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ ทริคนะครับในการเล่นดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม